โอเคค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาให้เล่นเกม เกมนี้ก็คือว่าพี่อ่ะจะเขียนเป็นภาษาไทยเป็นผลไม้แล้วก็ผักนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะชูแบบนี้แล้วก็เน่ต้องตอบว่าผลไม้อันนี้อะภาษาม้งเขาเรียกว่าอะไร
อืม
อืม
แล้วก็มันมีคะแนนนะ
เสร็จเสร็จพี่เสร็จพี่
โอเค
คะแนนก็คือว่า ถ้าสมมติว่าคนไหนดาวถูกอ่ะก็ได้ไปข้อละสิบบาท
อืม โอ้
อืม
แกมีตังค์ให้เหรอ
ข้อละสิบบาทไง
แกมีตังค์ให้เหรอ
ใช่สิบบาทเองนิดเดียว โอเคไหม
อืม
ใครจะเป็นคนเริ่มต้นก่อนคะ
พี่เก็บหมดพี่เก็บหมด
พี่จะพี่เลย
ได้ได้ได้
ใช่เดี๋ยวเราเรียงก่อนแล้วก็ถ้าคำไหนไม่ได้คือเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยถาม
ไม่ไม่ให้ดูทีละคนให้ดูทีละคนแล้วบอกว่าถ้ารู้ก็คือเก็บไว้ในใจอย่าเพิ่งพูดแบบเนี้ย
เออ
มันเป็นข้อของคนนั้นไง
อะไร อย่างนั้นก็ไม่ได้
อ๋อโอเค
แล้วก็เก็บไว้โอเค
ดิเขาก็คิดแล้วดิ
เดี๋ยวเราเริ่มก่อนนะคะ
คิดมั่งนี้สมองอ่ะ
อืมโอเคได้เลย
คำแรกนะคะคำแรกนะคะก็คือ
โอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื ดดนี่นะคะ ขนุน ขนุน
ไล่ไล่จากใครมาก่อน
เงียบก่อนเออพี่
อ๋อ
ไล่จากพี่ใช่ไหม
พี่ยงค่ะ พี่ยงก่อน ขนุนค่ะ
ขนุน
ใช่
สีปลอยง
นี่นะ
อ่ะจิบไรยุ่งถูกต้องค่ะ
ถูกแล้ว
ตามบ้านตัวสิหมอมี่
โอ้ย รู้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ย
ไม่มันมันก็แบบทั้งสองไงจริง
ไม่ใช่มัน
เอออย่ามั่ว
ใช่พี่ยงได้หนึ่งข้อนะอาทีนี้ตาน้องเจอนะคะ
พี่พี่เดาก็ยังถูกเลยอ่ะ
น้องพงนะคะ น้องพงคำต่อไป
เออ
ตืดดแตงโมค่ะ
แตงโมเรียกว่าอะไรวะ
แตงโม
เออ
ลุงพงษ์กับไฮจ้า
เออ
เออ
ดี
ดีอะไรอ่ะ
ไม่ดีอันนั้นคือ
ดีอะ
ดี
แตงกวานะ
ดีเลี้ยงไงไม่มันมันมันมีดีหลายอันไงดีปลาดีอะไรเนี่ย
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าเราพูดเจาะจงก็ว่าดีเลียนั่นแหละ ดี
ไม่
โอ้ไม่น่า
เลีย
จริงๆมีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
พูดเลยว่าเลีย
ดี
เกี่ยว
ดีเลียไม่ใช่เหรอพี่อ้อยดีเลียอ่ะพี่พงษ์ได้เป็นหนึ่งคะแนนนะคะคำ
เออ
โอ้ก็
ต่อไปพี่มอ
ไม่ก็ก็ต้องมีเวลาด้วยสิถ้านั้นเขาก็จะคิดอ่ะมันก็
อ่ะ
ก็ต้องแบบรีบๆ
จะนานอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อเราแบบคิดคิดคิดไม่คนอื่นก็
อ๋อ
ถ้าตอบผิดก็คือถือว่าผิดเลย
ห้ามตอบไง ใช่ ข้อต่อไปนะคะ มองเคร่งเครียด ข้อต่อไป
ง่ายๆเลยพี่บอกให้
ใกล้กันเลยอ่ะ แตงไทย
เฮ้ย
แตงไทยคือแตงอะไรวะ
แตงไทย
แตงกวาเหรอ
ก็เออแตงกวา
แตงกวานะ
ใช่
มันคนละอย่างเลยแตงกวาก็แตงกวาสิ
แตงไทย แตงไทยเดี๋ยวให้ให้พี่อ้อยบอก
แตงไทยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
แตงไทยแตงไทยนี่เขาเรียกว่าดีไทยไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนคำต่อไป
ดีไทยอ่ะที่หนูคิดอะนะ
แตง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นดีไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี
เออไม่ใช่ก็ได้อ่าโอเค
ก็มั่ว ตัดหักคะแนน
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนนไม่
ไม่ได้
ไม่เอา
เกี่ยวไม่ได้คะแนน
เอออันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่เอาอะเอา
หักหักคะแนน
เออ
คำใหม่คำใหม่โอเคคำใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
หักคะแนน
หนึ่งสองสามคำนี้ เสาวรส
โอ
เสาวรส
้
เสาวรส
จะติ别叫绝。
โอ้โห
เสาวรสนะคะ
จีอะไรวะตอนนั้นพ่อเคยพูดอยู่พี่ลืม
เสาวรส
ไม่ได้ใช่ไหม
เออจี
อาเสียคะแนน
อ่า
เอาเก็บไว้ก่อนอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เรียนคำต่อไป
เออผมไม่รู้ว่ะแม่ง
ต่อไปน้องป๋อนะคะ
แม่เคยพูดให้พี่ฟังอยู่อ่ะไอ้ผลเนี่ย
น้องป๋อ ตื้อดืด
ดูที่นี่
มะเขือเทศมะเขือเทศ
อืม อืม
พี่ก็ชอบกินอ่ะ
มะเขือเทศ
เออ
อะไรวะเนี่ย
ให้เวลาห้าวินาที
อย่าเพิ่งนะครับ
หนึ่ง
คืออะไรวะ
ให้สิบวิดีกว่า
สอง
พี่ก็จำไม่ได้
เก้าแปด
อะไรวะ
โอ้โอ้มาโอ้เอ้
ไม่ได้
เจ็ด
ยขี้โกงอ่ะ
หก ห้า
บริสุวะ
ก็ให้บอกอ่ะ
ขี้โกงอ่ะเออพี่ไอ้
เออ
ถูกต้องนะคะ
บอกอ่ะ
เออ
ก็ก็
ก็แบบช่วยน้องหนึ่งข้อไง
ใบน้องนิดนึงใบ
เออ
อ่ะ
โอ้ขี้โกงอ่ะขี้
นิดนึง
หมุนกลับไปที่พี่ยงนะ
โกงอ่ะ
โอเค
พี่ยงนะคะ ตื้อดืดมะม่วง
จีจับบัว
ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อะไรนะคะ
จีจับบัว
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ที่จับว่า
เอ้าก็มะม่วงไง
อ๋อเป็นเป็นภาษา
ไม่ใช่
ภาษาบ้านพี่ยง
ม้งภาษาม้งเขียวหรือเปล่า
ใช่จีจับบัว
ใช่ไหมคะ อ๋อเหรอคะ
เออ
ภาษาบ้านจะเรียกว่าไง
เจอบ้าน
จีชัยครับ
จีชัยใช่คนหนูเป็นจีชัยอ๋อ
เอา
ไม่ไม่
ได้ค่ะได้
เอาเหรอ
ก็ถูก
ได้เพราะว่า
ได้
หมดนะ
มันมันเป็นม้งเขียวไงคนละอย่างไง
โอเค
ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวได้คะแนนด้วยนะ
เออ
เปล่าก็แค่ถามไปว่าภาษาเราเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริง
อืม
สีดำบัวไม่ใช่หรอ
อ่าพี่จ่าพี่จ่า
อย่าแฮกก็
หนึ่งสองสามพลิก
กดจ็อก
โอ้โห เก่งจังเลยนะ
เชื่อไหมแล้วก็มาถึงอูอันยาก
อ่ะ
เออ
ตึงอยู่แล้วไอ้น้อง
หนึ่งสองสามมะละกอ
ก็อย่างนี้โคตร
ๆเนี่
มะละกอ
ง่ายอ่ะ
ยเห็นไหมโอ้ว่าแล้ว
ไม่เห็นยาก
มะละกอ
โคตรง่ายเลย
เลย
มะละกอ
แล้วก็ตกตกภาษามงแล้ว
แล้วก็
มะละกอ
มะละกอ
เออ
แอบบอกว่า
มะละกอคืออะไรวะ
ข้อข้อข้อละสิบข้อละสิบบาทนะ
ว้าว
ฮะหมอกัวเหรอ
จีหมอกกัว
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยเห็นไหมโอบอกอ่ะ
อ๋อเออ
ได้ไหมโอเคเออให้ก็ได้
ได้ได้ได้
บวกคะแนนให้โอด้วย
ข้อนี้
บวกคะแนนให้โอด้วย
เออ
ขอเตรียมตัว
ดูแม่ไม่
เออ
น้องปอนะหนึ่งสองสามฟักทอง
น่าบอกพ่อเลย
โอ
แล้ววันนี้ก็ง่ายเหมือนกั้น
ฟักทอง
อะไรวะ
อันนี้ยากเลยเนี่ย
พอเจอเราพอเรียน
ฟักทอง
เออพี่ก็ลืมเหมือนกันว่ะ
เราเจอ
ก็ชื่อฟักทองไง
มงอ่ะมงเหรอพูดจะฟักทอง
ไอ้ที่เรียกฟักทองหมด
ไม่ คนมงอ่ะ
นั้นผิดผิดไปแล้ว
ทำไมพ่อยังพูดเลยว่าฟักทอง
ไม่พ่อไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ใช่
หมอกปอ
อืม
เต่า
เตาอะเตาอะ
อ่ะข้อนี้
ไม่ได้
ได้ไหมไม่ไม่ได้ผ่านไม่ได้
ได้
ไม่ได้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 
ผ่านอ่าผ่านไปก่อน
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าหมุนกลับไปที่พี่ยงนะ
เต่า
เต้า
เอ้า
เต่าเออว่ะ
พี่บอกแล้วอ่ะถ้าเราเอานั้นเก็บเลย
ไม่ได้
อืม
แต่พี่ยงนะคะ
โอเค
หนึ่งสองสามโอ๊ะ
ก็ก็กีเต่าไงเจ้ะ
อ๋อรู้ก็อูละ
เปลี่ยนเลยสลับเลยเดี๋ยวโกง
หนึ่งสองสามกระท้อน
โอ้
ว้
กระท้อน
เฮ้ยอันนี้ก็ยากเหมือน
าว
กระท้อน
กันว่ะ
กระท้อน
เฮ้ยกระท้อนนี้
โอ้
เฮ้ยแต่
กระท้อนพี่
แม่อย่าเพิ่ง
โอ้แม่ส่งมาให้กินหรือเปล่า
เออใช่
เออ
เฮ้ยอันนี้
นะ
กระท้อน
คุ้นๆว่ะ
กระท้อน
เรื่องมาหาฉันฉัน
อันอันที่ สีวงกลมแบบนี้แล้วเหลืองสี
กระท้อน
เออรู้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 
หางอ่ะที่พ่อไปสวนอันนั้นอ่ะ
เออพี่รู้แล้ว
เออ
กระท้อน
พี่ลืมชื่อ
ไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นแหละ
ไม่รู้อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้เออโอเค
ไม่รู้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะผ่านเก็บไว้ก่อน อ่าพี่เจ้าหนึ่งสองสามสับปะรด
อืม
สับปะรด
ว้าว
สับปะรด
ง่ายๆอะ
สับปะรด สับปะรด
พี่อยากก็หยิบเอานะหมอ
นึกออกไหม
พี่ก็ลืมนะ
ถ้าถ้านึกไม่ออกก็บอกว่าผ่านเลย
เอาให้
ไม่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 
โอ้โห
ไม่
เร็วๆอ่ะเก้า
สับปะรดคืออะไรพี่อะ จำไม่ได้ว่ะ
แปด
เอ้ยอย่าเพิ่งดิของ
เออ เออ
เจ็ด
อื่นไม่อยากมีเวลาเลย
นี่ต้องนับดิเออ
ไม่น้ำใหม่น้ำใหม่น้ำใหม่มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เก้าแปด เจ็ด
สับปะรด
เออ
หก ห้า
ปุลูก
สี่
ขอพูดอ่ะ
ขอพูดทำไม
ป๋อ เออ
ถ้าขอพูดพี่เขาได้นะ
เออ
โอ้
นึก
เดี๋ยวของปอบอกว่าตอบไม่ได้ไม่มีใครเชื่อ
ที่
เออ
ป๋อป๋อพูดปุ๊บพี่ก็
หรอก
เราห้ามบอกนะ
นึกได้เลยอ่ะ
ปอฟาวเนี่ยทำผิดกฎนะเนี่ย
ทีเนี้ย โอเคมา พี่
ก็
ต้อง
มอ
ก็
ช่วย
พี่มอพี่มอ
ตอบไม่ได้ก็ไม่พูด
อืมก็ไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่อยู่พูดนะ
ที่มาเหรอ
ตะไคร้
โอ้
แต่ใครเรื่องนี้ง่าย
ตะไคร้
โอ้
ตะไคร้
โอ้
โคตรง่ายเลย
ตะไคร้เหรอ
ตะไคร้
ยากนะอันเนี้ย
เก้าแปด
ว่าตะไคร้
ๆเจ็ด
เจ็ดหก
หกห้า
ห้า
อะไรวะ
สี
เอ้ารู้
่สาม
สี่ สามพี่อ้อยบอกเหรอพี่อ้อยห้ามบอกสิ
ไม่ใบเฉย
ไม่ต้องใบ้
เอ
อืม
นะ
อ
พี่ขี้โกงอ่ะพี่ขึ้นไปบนห้องเลยไป
อืม
พี่อ้อยไม่ต้องบอกนะ
เออ อูไม่จะบอกเลย
อันดับหนึ่งอ่ะ
ก็พี่คิดไม่ออกผมก็
โอ้สาบอกให้พี่จะเอา
เอ
อ่า
นะ
อ
นั่งเฉยๆไม่ไม่ต้องเสือกดิ
พี่มอได้อ่าโอเค เอาตาพี่ป๋อ
นั่งเฉย
อ่าตาขอ
ป๋อหนึ่งสองสามมะพร้าว มะพร้าว
มะพร้าวนี้ก็ง่าย
เอ
มะพร้าว
เหมือนกัน
อ
อืมไม่พูดไม่พูดรู้รู้
เก้าแปดเจ็ด
ก็มะพร้าวไง
หก
ไม่ใช่พี่รู้
เออ
ห้า
พี่รู้แต่พี่ไม่บอกอ่ะ
สี่สามสองหนึ่ง
เอ๊ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้นะ
อันนี้ผมรู้
เออ
ผมก็รู้
เหรอ
อะไร
พี่ไม่รู้อ่ะเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ย
พี่ไม่พูด
โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไทยใหม่อีกรอบนะคะ
อืม
อืม
ของพี่ยงนะคะหนึ่งสองสามมะขาม
เอ๊ะ
มะขาม
มะขามนี่ผมจำได้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก็จำได้
มะขาม
ผมจำได้
มะขาม
ก็จำได้
มะขาม
สือมะขาม
เก้า
เอ๊ะ
แปด
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เจ็ด
คุ้นๆนะเนี่ยอะไรนะ
หกห้า
จือ
สี
ขี้แมวครับ
มาขาม
่
ขี้แมวครับ
สาม
ไม่ใช่
ไม่ต้องพูด
ภาษาไทยขี้แมว
ของเขา
สอง
ครับ
ไม่เหมือนของเราภาษา
อ้าจือขอมี
ถูกต้องนะคะ
นึกได้แล้วจือขอมีใช่ไหม
อ่าต่อไป
ใช่
เออ
ใช่ครับ
เออจือขอมีเออ
เป็นขี้เจอ
โบราณอ่ะ
คนนี้
สาวเท้าบ้างเวย
หนึ่งสองสาม
เอาเล่นได้
โชว์ความยิ่งใหญ่ไง
ส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอ ส้มโอ ลูกน้องของพี่จ้าป๋ออยู่นิ่งๆป๋อจี
เหมา
เออ
มาเอา
เออ
ไม่ผมจำได้
เอาสีมือหลง
เหรอ
เออจีมาเอากับจีมาเอากับจีมือหยงคนมุ้งนะ
ไม่ผมจำได้
เอา
อ่ะ ของมอหนึ่งสองสาม
โอ้ได้คะแนนเยอะสุดแล้วถึงเกินส้มอันนี้ง่ายๆผมจำได้ใช่ปะวะ
ส้ม ส้ม ส้ม
ไม่บอกแล้ว
ส้มเขียวหวานอ่ะ
ส้ม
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 ก่อนบอกพี่อ่ะ
บอส
ป๋ออยู่ดีๆป๋อนั่งดีๆ
อัวรำคาญไอ้ป๋อมากอะป๋อนั่งเฉยดิพี่ไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
หมอไม่ต้องไปปอไม่ต้องกวนสมาธิพี่เขาเขาคิดอยู่
เออ
ส้ม
เออ
เก้า
เนี่ยเมื่อกี้อุ้ยสุดคิดได้แล้วนะไอ้ป๋อพูดมากอ่ะ
แปด เจ็ด
ปอหันไปหน้าไปทางอื่น
ลืมเลย
ห้าเห็นหน้าปอแล้วคิดไม่ออกไงตอนนี้
ส้ม เออไม่พี่ลืมเลยเนี่ย
ป๋อกวนไงป๋อพี่บอกนั่งนิ่งๆไง
เออหมอ
ไม่ต้องนั่ง
ป๋อกวน
หมอใช้เทค
นิ่ง
ไง
เทคนิคกวนสมาธิพี่พี่
เก้าแปดเจ็ด
อืม
เฮ้ย
หก
ๆอะไรอะก้าอะไรอ่ะ
ห้า
จีก้าอะไรอ่ะ
สี
กัง่ยีเหรอ
กับปิญโยกับปิญโยอ่ะ
อะไรนะ
จีก้าอะไร
กับปิญโย
จิก้าอะไรอ่ะ
จีก้าอะไร
จิกันจือเอ้ย
อ๋อ
ไม่
เอ้ยเอ้
จิก้า
พี่อยากบอกพี่อยากบอกพี่อยากบอกว่า
ยเอ้ยโอ้ย ไม่ต้องพูดมากไม่ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมาก
จิกันถืออันเนี้ย
มอ
นั่นแหละ นั่นแหละเรา
ผมยังบอกคนอื่นเลย
อ่า
อ๋อขี้โกง
ไม่ต้องอาทีนี้ตา
อ่ะครับของปอแล้วครับของปอแล้ว
คำสุดท้ายของปอ
ไม่ต้องพูด
ของปอนะ
เตรียมตัวเตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
ด้วยเหรอ
เสาวรส
หืมหืมหืม
เสาวรส
เออ
เสีย
หืม
เสาวรส
จีเสียจี
หืมหืมหืม
ง่ายมาก
สีมอมมี่อะปอ
เสาวรส
ชิมามี่
เกาแปดเจ็ดผิดนะไม่ได้
อ่ะผิด้ ไม่ได้ไม่
เชื่อเลย
อ่ะโอเคทีนี้เหลือแค่สามใบนะคะ
อ่าผิดแล้ว
เออ
ก็คือว่าหนูอาจจะชูมาแล้วก็
นี่แหละไล่จากนู้นมาเลยก็ได้
ถ้าคนไหนตอบเร็วที่สุด
อืม
ยกมือ
คือ
อืม
อ๋อ
เลย
อืมอืม
โอเค
ได้เลย
อืมอืมอืม
อ่าโอเค
เหลือแค่สามใบนะคะ
เออ
ได้
เออ
หนึ่งสอง
เออ
ใครได้ก็ยกมือแค่
เชื่อตาม
หนึ่งสองหนึ่ง
นั้นแหละ
ปอไม่เกี่ยว
สองสามกระท้อน
ก็มี
ปอปอไม่ได้เล่นแล้วให้พี่เขาสาม
กระท้อน
อ๋อไม่ได้แล้ว
คน
กระท้อน
อ้าวทำไมอ่ะ
กระท้อน
ได้ได้พอเล่นได้อยู่เล่นพร้อมกัน
อ่ะใครได้ยกมือ
กระท้อน
กระท้อนกระท้อนคืออะไรวะ
เลย
อะไรวะกระท้อน
กระท้อน กระท้อน
ขีนตุงล่าเหรอ
ไม่ใช่
พูดมั่วอะไรเนี่ย
คนไหนตอบก่อนคนนั้นจะได้คะแนนนะคะกระท้อน
กระท้อนกระท้อนอะไรวะ
ได้
จี
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอา ก้อยก็ไม่รู้ไม่ต้องพูด
ใบนิดนึงได้ไหมได้นิดนึง
กระท้อน
กระท้อน
เออ
อ่ะไม่ได้อ่ะเอาคำใหม่ก่อน เดี๋ยวให้เวลาคิดก่อนหนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะ มาป้อ
มะพร้าว
โอ้
มาป้อ
โอ้โห
มาป้อมาป้อ
โอเคพี่มอตอบ
โอ
เฮ้ยไม่เห็นเยอะแหละไม่เห็นเยอะแหละ
ก่อน พี่มอตอบก่อน
เออ
ในสองคำเองนี่
พี่มอ อีกคำหนึ่งเสาวรส
อ๋อ
เออเอาก็คำเดิม
เสาวรส
คิดไม่ออกเหรอ
คิดไม่ออก
เสาวรส
เฉลยเลย
ไอ้คำเนี้ยยากจริง
เฉลยเลย
อืม
ยอมไหมถ้าถ้ายอมก็บอกว่ายอมเลย
จีหมอมจีหมอเม
จีเมาเม
กี่โมง
เออ
เออ
จีเมาเม
จีหมอเม
กูว่าแล้วแหละ
โอ้โห
นี่
คล้ายๆอ่ะ
ว่าแล้วคล้าย
จีหมอเมเสาวรส
พี่ก็ว่าแหละ
ๆจี
จีหมอเม
คล้ายๆมันไม่มีอ่ะ
เมาเม
เสาวรสนะ โอเคคำสุดท้ายที่เราก็ยังไม่รู้ก็คือ กระท้อนคืออะไร
ไม่รู้
ยอมไหม
เฉลยสิ
ขีนตรงล่ะ
ยอมไหม ยอมเนาะ
ไม่รู้
โอเคยอมยอมยอมพี่
ไม่ยอม
ไม่ยอมมันจากไม่
ยอม
เฉลยเลย
ยอม
อ่าใจอ่ะใจเลย
เอ้ยยอมก็ได้วะ
คืออะไรคะพี่อ้อยคะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันคำเนี้ย
กระท้อนนะ
เนี่ยพี่บอกแล้วเปรี้ยวเงียบ
เออ
ไม่รู้ได้ยังไง
เอาจำไม่ได้
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เมื่อกี้ยังคิดออกอยู่เลย จีกระท้อน
ๆอะไรวะขีดแล้ว
เออกระท้อน
โทรถามแม่สิ
กี่นงล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาใหม่เอาไม่เป็นไรข้ามไปเลย
ไอ้นี่ก็พูด
หมดแล้วค่ะ
อ่า
อูได้ที่หนึ่ง
ใครใครได้เงินเยอะสุด
ได้แค่สิบบาท
คนที่ได้เยอะพอๆกันเลยก็คือพี่มอได้สี่สิบบาท
อย่ากับมอ
อ๋
อยากได้ห้า
ได้เงินฟรี
อ
สิบ
เลย
อยากได้สี่สิบอ่ะ
พี่พงษ์ได้สี่สิบ
อืม
พี่ยงได้สามสิบน้องป๋อได้สิบบาทเอง
อะไรวะ โอ้โห
โอ้ตบมือ
เออเอาเอาของพี่มาให้เอาของพี่มารวมกับของของน้องป๋อแล้วกัน
ตบมือเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ